สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พบกับผมช่อง อินดี้ Channel นะครับ วันนี้ ผมจะมา ประกอบเครื่องนี่นะครับ spot welding นะครับ หรือว่าเครื่องเชื่อมนิกเกิลเองนะครับ นี่ครับ เครื่องสำหรับเชื่อมไอตัวเหล็กอันนี้ กับถ่านนิกเกิลนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ มาสอนทุกคนนะครับว่ามันต้องประกอบยังไงนะครับ แต่ในส่วนนี้ทั้งนี้นะครับ ผมได้ประกอบไปแล้วนะครับ ก็คือ ถ้าซื้อมานะครับ มันจะไม่มีตัวนี้มาให้เพราะมันจะใส่ซองไอ้ตัวนี้มา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ครับ อันนี้นะครับ จะเป็น capacitor นะครับ ขนาด 2,200 ไมโครฟารัดนะครับ 25 โวลต์นะครับ ตัวนี้ สังเกตดีๆนะครับ มันจะมีขั้วลบขั้วบวกนะครับ นี่ครับขั้วลบมันก็จะมีบวกของมันอยู่ขั้วบวกก็จะมีบวกของมันอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ผมใส่ข้างหลังนะ เพื่อนๆจะได้เห็น อันนี้ขั้วบวกนะครับขั้วลบนะครับ อันนี้ผมก็กลับข้างหลัง ไม่งั้นมันจะบัง แล้วก็ส่วนอันนี้ครับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยครับ นี่ครับ เขาเรียกว่า buzzer นะครับ หรือว่าเสียงบีบ บีบคืออะไร ในที่นี้บีบคือเสียงระหว่างที่เราตอนเราเชื่อมนะครับ มันจะดังปี๊บปี๊บปี๊บนั่นคือเขาเรียกเสียงบีบนะครับ หรือ buzzer ชื่อในทางการของมันนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำเชื่อมไปแล้วนะ นี่ครับ ทำตะกั่วบัดกรีไว้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใน buzzer นะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับ มันจะมีขั้วบวกขั้วลบอยู่ นี่ครับ ขั้วบวกตรงเนี้ย มันจะมีบอกอยู่ครับว่าขั้วบวกขั้วลบตรงไหน แต่ที่สำคัญมันคือมันจะมีแค่ขั้วบวกขั้วเดียวนะครับ แล้วก็ไอ้ส่วน อะไหล่ที่เขาให้มานะครับ มันก็จะมีทั้งหมดสายไฟทั้งหมดนะครับ 4 เส้นนะครับ นี่ครับ เป็นดำสอง ดำสอง แดงสองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีประกอบกันเลยนะครับ ว่าจะประกอบยังไง แล้วก็วิธีใช้งานใช้อย่างไรนะครับ อันนี้ผมก็จะมาทำวิธีให้ละเอียดเลยนะครับ เพราะส่วนใหญ่ที่ผมดูคลิปของคนอื่นแล้วคือแบบ ก็จะมีคลิปให้ว่าการใช้งานอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นบอกว่าแบตยังไงควรจะใช้ได้เท่าไหร่ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ spot welding ของเรานะครับ ว่าจะใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมแยกของมันนะ อันนี้ก็จะมีครีมนะครับ เอาไว้ใช้ บิดสาย อันนี้ก็จะเป็น ไอตัว capacitor ของเรานะครับเนี่ยสังเกตนะครับ 2,200 ไมโครฟารัดนะครับ 25 โวลต์นะครับแล้วในการเชื่อมนะครับ ก็จะมีขาลบนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีขาลบอยู่เห็นไหมครับ เขียนว่าขาลบ แล้วก็ในการเนี่ยครับขั้วบวกนะครับ จะอยู่ตรงนี้ ท่านเพื่อนสังเกตดูดีๆนะครับ นะครับขาบวกนี่ผมจะแปะไว้ข้างหลังนะเพื่อนๆจะได้เห็นนะทุกคนนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้เขาเรียกว่า buzzer นะครับหรือว่าตัวเสียงบีบนะครับ นะครับไม่ได้ดังตีดตีดตีดนะครับเหมือนที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ครับตอนบูตเครื่องขึ้นมานะครับมันจะมีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูการประกอบนะครับ จะให้เห็นลักษณะนะครับ อันนี้คือหน้าจอของมันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยครับอินนะครับอินลบนะครับแล้วก็เอาอินลบแล้วก็ดูขั้วเข้ามานะครับ อินลบแล้วก็เอาอินลบมาใส่อย่างนี้ อันนี้เดียวนะครับ ลบแล้วก็เป็นดำนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับต้องขออภัยไว้ทุกคนไว้ที่ด้วย เพราะมีคนบอกว่าอยากให้ผมรีวิวแบบละเอียดเลย อันนี้จะเป็นอินลบนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ จะเป็นอินบวกเอาบวกเลยนะครับแล้วก็สลับขั้วเอาขั้วมาอย่างนี้เลย นี่เลยครับเอาปลายสายนะครับปลายสายของขั้วที่เราต้องไว้อาร์คครับเอาไว้ด้านนี้ แล้วก็ทำสองอันนี้มาซ้อนกันนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่น็อตเพื่อยึดนะครับ จากที่ผมสังเกตในของหลายคลิปของเพื่อนนะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีวิธีประกอบนะครับมีก็มีแต่บางทีบางคนก็ไม่มีวิธีใช้งาน ไม่ได้บอกสเปคแบตเตอรี่ว่าควรจะใช้งานอย่างไรนะครับว่ายังไง อันนี้ผมก็เลยมาทำคลิป อธิบายให้ทุกคนฟังกันเลย เพราะไอ้ตัวเนี้ยมันจำเป็นสำหรับคนที่ใช้ต้องการนะครับ ที่ใช้ต้องการไอ้พวกเชื่อมถ่านนิกเกิลเนี่ยครับมันจะมีสติ๊กเกอร์นี้แปะออกมาให้นะครับ เห็นไหมเดี๋ยว แล้วก็เอาแปะตรงนี้ แปะไว้ก็ได้หรือไม่แปะบางคนไม่แปะก็ได้นะ อันนี้เราก็จะมาทำการ ขันให้มันแน่นนะครับ เอาคีมบิดอะไรนะ พยายามจับสายมันดีๆเลยนะครับ ถ้าใครมีกุญแจก็เอากุญแจได้นะครับอันนี้ผมก็ทำแค่ให้ดูก่อนเนาะ โอเคครับผม อันนี้ผมก็ยึดให้ในนี้กันเนาะนะครับ ก็จะได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาดูเปิดกล้องหน้ากันเลย อันนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับว่า นี่ครับผมก็ได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับว่า นี่ครับผมก็ได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ครับประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้ครับ บวกเข้าบวกนะครับลบออกไปนะครับนี่ครับ อันนี้สำหรับคีบแบตเตอรี่นะครับ ใช้แบตเตอรี่แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวที่เราอาร์คนะครับ นี่นะครับ นี่ให้เห็นอะไรนี่ครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับว่าจะใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับผม นำแบตเตอรี่นะครับมาแตะกันก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของอันนี้นะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นตัวอาร์คของเรานะครับเดี๋ยวผมเก็บครีมกัน นี่นะครับ เชื่อมขั้วบวกขั้วลบนะครับให้ดีนะครับ แล้วเราก็มาเปิดสวิตช์นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ สังเกตเห็นไหมครับเห็นไฟเมื่อกี้นะครับเปิดติดนะครับดังปี๊บนะครับ นี่ครับอันนี้คือ step แรกนะครับ นี่ผมไปฟังเสียงก่อนเนาะ นี่ครับหนึ่งแล้วครับ มาดู step ที่สองกันนะครับ นี่ครับมันก็จะตีสองที มันจะถี่ขึ้นนะครับในการตีของเมื่อกี้ มาเปิดอันที่3นะครับ ไฟมันกระพริบ3ทีนะครับสังเกต เห็นไหมครับ นะครับไฟมันจะกระพริบ3ทีนะครับ แต่ถ้าเป็นอันที่4โหมดสุดท้าย จะเป็นไฟสีแดงเลย นี่นะครับ ตัวนี้ จะไม่เกิดไฟนะครับจนกว่าเราจะเชื่อมติดกันเดี๋ยวผมมาเริ่มตั้งแต่โหมดแรกกันเลยนะครับ อันที่1ก่อนนะ ถ้ากดอีกทีนี่คือปิดนะครับเดี๋ยวต้องเปิดใหม่นะครับ โอเคครับผม นี่ครับปิ๊บปิ๊บได้ยินเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาเชื่อมให้ดูนะครับ เอาตะกั่วมานะครับ อันนี้ผมก็ลองมาได้ลองเชื่อมไปแล้วนะ นี่ครับ เดี๋ยวดูจากกล้องไอตัว GoPro นะครับ เดี๋ยวผมตัดก่อนทำการตัด เนี่ยก็ฉีกออกมาได้นะครับ มาลองกันเชื่อมเลย สังเกตนะครับ นี่ครับ ดูไฟนะครับประกายไฟมี นี่ครับติดแล้วติดโต๊ะผมด้วยประเด็นอะ เนี่ยติดผ้าเลยครับเนี่ย โต๊ะผมเป็นรอยเลย เดี๋ยวผมจะลองมาเชื่อมมาถ่านดูนะครับ ไอตัวนี้จะเป็นถ่านที่ผมใช้แล้วเนาะเอาของใช้แล้วมาก่อน มันก็จะมีอันนี้ ที่ผมใช้เป็น18650นะครับ เดี๋ยวลองมาลองเชื่อมกันเลยนะครับ นี่ครับ จับให้ติดกันนะครับ อย่าให้ติดกันมาก ไม่ต้องกลัวไฟช็อตนะครับอย่าสะดุ้งนะครับสำคัญ นี่ครับเป็นประกายไฟนะครับ นี่ครับ เราต้องหมุนหัวนี้ให้ดีนะครับ นี่ครับถ้าเราง้างอย่างนี้นะครับถ้าไม่ติดสักหัวหนึ่งก็ไม่ติดนะครับ เราต้องทำให้ติดทั้งสองหัวนะครับ นี่ครับ เรามาลองดูกันยังไม่ติดนะ กลับด้านดีกว่า อันนี้เพราะมันเป็นถ่านเก่าด้วยแล้วมันจะมีเศษอันนี้นะครับสังเกตมันจะมีเศษอันนี้อยู่ นะครับ ถ้าทีแรกไม่ติด นี่ครับ ผมแนะนำนะครับไอ้รอบแรกเนี้ยมันจะไม่ค่อยติดเราต้องมาบีที่2นี่ครับ บีที่2คือระดับ2อันนี้ครับติดนึบเลยครับ นี่ครับไฟแรงมากเห็นไหมครับ นี่ครับ คือติดเลยอ่ะ นี่ครับ นี่ครับนิกเกิลผมขาดเลยนะครับไฟมันแรงมากเพราะแบตผม100 แอมป์เลยนะครับ โอเคนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมย้ำอีกทีหนึ่ง ที่สำคัญต้องกดให้แน่นนะครับ นะครับ นี่ แต่ต้องวางแยกกันนะครับในการวาง นี่ครับเรียบร้อยนะครับนี่คือติดแน่นนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับเนี่ย พี่น้องทุกคนนะครับเพื่อนๆ ติดเลยนะครับ นะครับ มันก็โอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนในคลิปนี้นะครับ มันก็ ผมก็จะมารีวิวแค่นี้นะครับ ในส่วนประกอบต่างๆอะไรอย่างนี้ครับ ใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถมาสอบถามในคอมเมนต์ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนในโปรเจกต์หนึ่ง นี่เลย ผมได้สั่งถ่าน18650 มานะครับ เป็นจำนวน 15 ก้อนนะครับ ผมจะมาทำแบตจักรยานไฟฟ้า อันนี้โปรเจกต์ใหม่ผมจะมาทำเองเลย ลองทำกันดูนะครับว่า จักรยานไฟฟ้า มันดีหรือเปล่านะครับ อุปกรณ์ราคามันทำเท่าไหร่ ต้นทุนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกทุกคนเอ้ยไม่ใช่วันนี้ดิ คลิปหน้า ผมจะมาบอกจะมาสอนวิธีการแพ็คแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้กัน นี่นะครับตัวนี้18650นี่ ยังไงคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอลาไปเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม วันนี้ยังไงผมขอลาไปเลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย